ราพันเซล ตอนที่ 7 โกเทลเริ่มตัวสั่นและกำมือแน่นด้วยความโกรธ เมื่อได้รู้ว่าลูกสาวที่เธอเลี้ยงดูมาตั้งแต่แบเบาะได้ร่วมรักกับชายหนุ่มทั้งที่ยังไม่ได้แต่งงาน เธอไม่เคยรู้จัก ไม่เคยเห็นหน้า ไม่รู้แม้กระทั่งชื่อของเขา เสียงที่เธอตะคอกใส่ราพันเซลที่กำลังตัวสั่นนั้นเริ่มทวีคูณมากขึ้นเรื่อยๆ เพราะความโกรธของเธอ
ราพันเซล บอกแม่มาว่าเจ้าไม่ได้หลับนอนกับมัน พูดมาราพันเซล
หนูขอโทษ
เจ้ารู้ไหม สิ่งที่เจ้าทำมันร้ายแรงแค่ไหน ตอนที่เจ้าทำมันลงไป เจ้าได้คิดบ้างหรือเปล่า ว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนี้
ราพันเซลนิ่ง แล้วได้แต่ส่ายหัวไปมา เพราะตัวเธอเองก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่ตัวเองทำลงไปนั้นมันร้ายแรงแค่ไหน
เจ้าไม่รู้ แต่เจ้ากลับยอมเสียความบริสุทธิ์ให้มัน ข้าอุตส่าห์ซ่อนเจ้าไว้ไม่ให้ใครเห็น
แล้วแม่จะซ่อนหนูไว้ทำไม แม่คิดว่าหนูจะสามารถอยู่บนหอคอยนี้ได้ตลอดทั้งชีวิตเลยหรือไง
เพราะข้าอยากเลี้ยงดูเจ้า ให้เจ้าเติบโตเป็นผู้หญิงที่บริสุทธิ์ ข้าเคยบอกเจ้าไปแล้วราพันเซล โลกภายนอกมันโหดร้าย พวกคนที่นั่นพร้อมจะทำร้ายและทอดทิ้งเจ้าตลอดเวลา
แต่เจ้าชายที่หนูได้พบ เขาไม่ได้โหดร้ายอย่างที่แม่ว่าไว้เลย เขาดีกับหนู ดูแลหนูเหมือนที่แม่ดูแล
เจ้าเชื่อใจคนที่เจ้าเพิ่งพบได้ไม่นานได้ยังไงกัน
ราพันเซลเงียบ เพราะเหตุผลที่แม่บอกมันก็ถูกต้อง
ฟังแม่นะ เขาให้ความรักแก่เจ้าก็จริง แต่เพียงแค่พวกเจ้าร่วมรักกัน ทั้งๆที่ยังไม่ได้แต่งงาน นั่นก็คือพวกเจ้ากระทำบาปร่วมกันแล้ว พวกเจ้าทำลายความบริสุทธิ์ของกันและกันไปแล้ว
โกเทลหยิบกริชออกมา ก่อนจะเดินไปที่ด้านหลังของราพันเซลอย่างช้าๆ
ข้าพร่ำบอก พร่ำสอนเจ้าไปตั้งเท่าไหร่ เพื่อให้เจ้าไม่ถูกขับไล่แบบข้า ไม่ถูกทอดทิ้งและโดดเดี่ยวเหมือนข้า ในเมื่อข้าสอนไม่ได้ ข้าเตือนไม่ฟัง เจ้าก็ต้องรับบทเรียน
ว่าจบโกเทลก็ใช้กริชตัดผมของราพันเซลทิ้ง
แม่ทำอะไร
เส้นผมที่ไม่เคยถูกตัด ก็เหมือนกับความบริสุทธิ์ของหญิงสาวที่ไม่เคยถูกย่ำยี เมื่อเจ้าหมดความบริสุทธิ์ เจ้าก็ต้องตัดทิ้ง และเมื่อเจ้าทำบาป เจ้าก็ต้องใช้บาป
แม่ หนูขอโทษ หนูผิดไปแล้ว
ข้าขอสาปให้เจ้าอยู่อย่างโดดเดี่ยวท่ามกลางทะเลทราย จนกว่าเจ้าจะสำนึกบาป
ไม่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 นะแม่ หนูไม่อยากอยู่คนเดียว
ด้วยราพันเซลทำผิดบาป โกเทลจึงสาปให้เธอไปพบเจอกับความทุกข์ทรมานท่ามกลางทะเลทรายอย่างโดดเดี่ยว หลังจากนั้นไม่นานก็มีเสียงหนึ่งดังขึ้น โกเทลรู้ได้ทันทีว่านั่นคือเสียงของฟลินชายคนรักของราพันเซล
ราพันเซล ปล่อยผมลงมาให้ข้าที
เมื่อได้ยินดังนั้น โกเทลจึงปล่อยผมของราพันเซลลงไป แต่เมื่อฟลินต์ปีนขึ้นมาก็ตกใจสุดขีด เพราะตอนนี้คนที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขานั้นไม่ใช่ราพันเซล
ราพันเซลอยู่ไหน
เจ้าใช่ไหมที่ทำร้ายลูกข้า ทำให้ลูกข้าแปดเปื้อน เจ้าทำร้ายดวงใจของข้า เจ้ามันคนบาป บาปของพวกเจ้าจะทำให้พวกเจ้าต้องพรากจากกัน
ไม่ ท่านเอานางไปไว้ที่ไหน ข้าจะไปหานาง ท่านเอานางไปไว้ที่ไหน
ฟลินต์พูดเสียงดัง ก่อนที่โกเทลจะพูดต่อว่า
เจ้าไม่มีวันหานางเจอ
ไม่ ข้าจะหานางให้เจอ
พูดจบ ฟลินต์ก็ปีนลงจากหอคอย แต่โชคร้ายด้วยลมที่แรงทำให้ร่างของฟลินต์นั้นตกลงไปที่พุ่มกุหลาบ ตาของฟลินต์ถูกหนามแหลมทิ่มจนทำให้ตาบอด แต่ด้วยพลังแห่งรัก เขาจึงฝืนกายที่อ่อนล้าพยุงตนเองลุกขึ้น แล้ววิ่งมุ่งหน้าเข้าสู่ป่าใหญ่ราวกับมีพลังวิเศษนำทาง โกเทลมองดูการกระทำของฟลินต์พร้อมกับความรู้สึกที่เจ็บปวดหัวใจ
ไม่ใช่แค่พวกเจ้าที่เจ็บปวด ข้าเองก็เจ็บปวดไม่แพ้กัน พวกเจ้าทำบาป ข้าก็ทำบาปเช่นกัน พวกเจ้าถูกพรากจากกัน ดวงใจของข้าก็ถูกพรากจากไปเช่นกัน เมื่อเราทำสิ่งใด เราต่างต้องรับผลของการกระทำของตนเอง ข้าหวังว่าพวกเจ้า จะเรียนรู้ และได้รับบทเรียน
โกเทลพูดจบก็น้ำตาไหลพรากด้วยความเสียใจ